เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์กดหมายเลข ห้าสอง
มาอีกหนึ่งเรื่องอันนี้เป็นเรื่องขำอีกแล้ว คือก่อนหน้านี้เป็นคุณนุ้ยใช่ไหมพี่นุ้ยนางสาวไทย
อืมนุ้ยสุจิรา
ที่หลานหลานไม่เชื่อไงว่าเคยเป็นนางสาวไทยด้วยหรอแบบดูฮาอะไรขนาดนี้
อ่า เออเออเออ ลูกของคุณหนิงใช่ไหมเออ
ใช่นะคะนิลินล่าสุดเป็นคุณแหม่มคัทลียาบ้าง
อืม
เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงเนาะ
ใช่
เมื่อก่อนนะ
ยุคแรกๆเลยนะ
นะคะเล่าจนแบบว่าคอจะเจ็บนะคะหลานชายก็ไม่เชื่อว่าน้าเคยดังมากๆนะคะคือว่าเป็นคลิปที่เขาเนี่ยไปพบกับคุณอ้อมพิยดาก็นั่งเมาส์มอยกันนั่นแหละนะ
อืม
หลายคนอย่างยุคเราอย่างเงี้ยรู้จักอยู่แล้วคุณอ้อมคุณแหม่มอะไรเงี้ยเขาแบบเจ้าหญิงวงการบันเทิงนะคะ
ครับ
แต่กำลังนั่งเมาส์มอยกันแบบสนุกสนานเลยนะแต่ในวงการเมาส์มอยเนี่ยคือเหมือนคล้ายๆพี่แหม่มเขากำลังเล่าถึงเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยแหละน่าจะเกี่ยวกับเรื่องละครหรืออะไรสักอย่างหลานนะคะลูกคุณอ้อมเนี่ยนั่งมองทำหน้าฉงนค่ะแล้วก็แบบเหมือนแบบหล่อเล่าถึงใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
นะหลานชายสุดหล่อค่ะนั่งฟังเรื่องนี้แล้วก็ดูเหมือนไม่ค่อยจะเชื่อนะว่าคุณน้าเนี่ยนะเล่าถึงอะไรแล้วก็อดกั้นขำไม่ได้หล่อจริงหลานเนี่ยจนหลายคนแบบขอเปิดวาร์ปเลยอ่ะ
อืม โอ้
นี่ไงเป็นไงไม่ใช่หลานตัวเล็กๆนะคะหลานแบบ
งานดีนะ
ที่สุดจนหลายหลายคนบอกขอโทษนะคะไม่ได้โฟกัสที่เรื่องเล่าพี่แหม่มเลยอะค่ะ
เออ โฟกัสที่หลาน
<laughs> ใช่
เออ
อยากให้แท็กหลานมาหน่อยนะคะ
ครับ
จนคุณอ้อมเนี่ยนะคะที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยต้องช่วยคุณแหม่มอีกทางหนึ่งโดยบอกว่าน้าแหม่มเนี่ยดังมากเลยนะเชื่อเปล่าเชื่อเปล่าดูดูดูทำหน้าทำหน้าแบบนี้ไม่ได้เลยนะแล้วนะอ้อมก็ขำไปด้วยนะคะทำเอาเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นร้อนถึงกับแบบว่าอยากจะเปิดผลงานให้ดู
อืม เออ
หรือว่าหลานน่าจะเกิดไม่ทันเนาะ
เนาะ
ยี่สิบปีก็ไม่น่าทัน
น่าจะยังเด็กอยู่ตอนนั้น
อืมนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องขำขันระหว่างครอบครัวเพื่อนฝูงนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยอดตามน่าจะติดตามหลานเยอะละ
อืม
อยากรู้ว่าหลานคนนี้เป็นหลานใครอะไรยังไง
ใช่เพราะหลานงานดี
อืมที่สุดค่ะคุณพี่ค่ะ
เออ <laughs> อ่ะ